ฝากแม่หมดธุรายจะได้ข้าว50ข้าว50แต่แม uh, um, ่แม่หมดธุรายแต่ขอแม่ยังหดีจะได้เทาไรอยู่ได้กี่วันดันเงินไหมดันเงินข้าวขวดแก้วขวดแก้ว